ตบชมกะ
คนนี้ชื่ออะไรเอ่ย
อมชปะ ตบชมกะ
คนนี้ชื่ออะไรคะ
ตาโป้
อ่ะฮะ
ตาโป้
ตะโป้ตะโป้แปลว่าอะไร
ชื่อคน
อ๋อเหรอ ไหนดูชี้ดูชื่อหนูหน่อย นี่อาทิชา เขากล้องเร็วเขากล้องเร็วเขากล้องเร็ว คนนี้ชื่ออะไรคะ สุวนันท์จำได้ คนนี้ชื่ออะไรวะ
นี่แหละละ
วิไลลักษณ์เออ น้องสิริวัลไปไหนอะคนนี้นารินีจำได้
ถ่ายให้ไหม
ฮะถ่ายกล้องหน้าใช่
ถ่ายเรียงคนให้ไหม
คนนี้ เดี๋ยวนะ
จะเอาพอ
อัมพร
นั่นนี่ใช่บ้านที่ทำกับข้าวอ่ะ
ใช่ไหม อัมพร อัมพร
ฮะนั่นนี่ทำกับข้าวให้น้องเหรอ
คนนี้ คนนี้ใครอะ
ทีวีกัลยาณี
คนนี้ใคร กัลยาณี
ป้า
คนนี้ใคร
เยี่ยมมาก
คนนี้ใครเรา เอกพงศ์ปะไม่ใช่ เอกพงศ์อยู่นู่น เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยจำชื่อผู้ชายไม่ได้เลย ผู้ชายชื่ออะไรบ้างอะ
อนุชา
อนุชาอ่ะคนนี้ คนนี้ คนนี้ คนนี้
จิรวะ
ธีรวัตร
นี่เลยติกอ
ทิติกรจำได้ คนนี้เอกพงศ์ใช่ไหม
วะละกอ
อ๋อพลากร เอกพงศ์ไปไหนวะ น้องๆเข้าเข้ากล้องกันไหม
มองกันว่า ดาดาดาเลยว่า
นี่
เออขอบคุณค่ะลูก
ของฝาก
ใช่ เอาไปให้สปอนเซอร์รายใหญ่
ของฝากค่ะของฝาก
ขอบคุณนะคะลูก
ของฝาก ของฝาก บ๊ายบาย